สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน โอ้ เป็นไข้อีกแล้วค่ะ เสียงแหบเสียงแห้ง โอ้ย เมื่อวานนี่ยังดีๆ อยู่เลย เมื่อคืนเอาแล้วค่ะ เอาอีกแล้ว โอ้ มันแม่นข่อยสิตุยแล้วบ่พี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ มื้อนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆ นะคะ แดดบ่ออก แถมเป็นไข้นะคะ ตี๋น้อยไปหาหมู่นะคะ เดี๋ยวก็ขึ้นมาค่ะ เอาบรรยากาศครึ้มๆ มาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ไปเฮาย่างเล่นกันค่ะ อุดอู้นะคะ ย่างรอตี๋น้อย แล้วบ่าย 3 เพิ่นก็ขึ้นมาแล้วค่ะ ว่าข่อยว่าสิไลฟ์สดว่าซั่นพี่น้อง กินยาแล้วเป็นทรงเบลอๆ จั่งใดบุนะคะ เออ แปลก บ่เซาไข้จักเทื่อ เซาได้ประมาณ 2-3 มื้อนี่ละมั้ง แล้วก็เป็นอีกแหละ คือข่อยเป็นประจำเดือนแล้วข่อยเป็นไข้นำบ่ ประจำเดือนมาอีกแล้วเด้บาดทีนี้ เออ แปลก จั่งซี้มันก็แย่อยู่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตี๋มายก็เอาขิงสดมาไว้ถ้าต้มอยู่จ้ะ เอาไว้ถ้าขิงสดไว้ถ้าต้มกินเนาะ แล้วก็สิใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่กระชายลงไปนะคะ สมุนไพร เพื่อมัน บ่รู้ล่ะมันเป็นอิหยังบ่รู้ แต่ว่าสิกินแบบนี้ลองเบิ่ง เพราะว่าเคยต้มกินแล้วมันหายนะคะ ป๊าด พี่น้อง ซี้ก็บ่ไหวเด้ค่ะ ตุยพอดี ตี๋น้อยก็ปิดเทอมแล้วนะคะ ก็บ่รู้สิพาลูกไปทางใด ฝนก็ครึ้มๆ ตี๋น้อยก็บ่อยากไปไสเด้ มันไปหาหมู่เพิ่นแต่ช่วงเท่าใด เที่ยงนี่ค่ะ ประมาณใกล้ๆ เที่ยงอะค่ะ เดี๋ยวบ่าย 3 ก็สิขึ้นมาโทรมาบอกแล้วค่ะ หรือสิรอให้พ่อเพิ่นนั่นมาส่งก็บ่ฮู้นะคะเนาะ ก็ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ อันนี้บ้านเก่าแล้ว มันผุมันพังแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตี๋มายก็ว่าสิพาลูกไปเที่ยวค่ะ บัดนี้อากาศมันบ่ดีนะคะ มื้ออื่นนี่ก็บ่รู้ว่าจะมีฝนบ่นะคะ มื้อนี้ ที่จริงมื้อวานนี่ตี๋มายบอกว่ามันสิมีแดดเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ครึ้มมาอีกแล้ว แดดบ่ออกเด้อค่ะ แดดบ่ออก ผลไม้ก็ออกแล้วเด้ บักเชอรี่ก็ออกแล้ว บักเชอรี่ก็ทันได้ไปเก็บเทื่อค่ะ นะคะ ก็ สะเดาป่าก็บ่ทันได้กิน นี่ผักอันนี้เขาว่าเขาเจ้ามันแซ่บเนี่ย เขาเจ้าว่าเด้อค่ะพี่น้อง นี่นะคะ โอ้ย ตี๋มายก็บ่รู้เป็นจั่งใดนะ อยากจะมีทิฟฟี่เด้นะคะเนาะ มีทิฟฟี่กินสองเม็ดนี่คงสิหายอยู่ดอกมั้ง คือจั่งใด ก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหน่ายกันเด้อค่ะเด้อนะคะ รอตี๋มายก่อนนะคะ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ จั่งใดก็ตี๋มายก็บ่ลืมที่จะจับฉลากเด้อค่ะเด้อ ก็เดือนที่แล้วกับเดือนนี้ก็รวดเดียวพร้อมกันเลยนะคะ บางคนก็รอบ่ไหวเนาะค่ะเนาะ บางคนก็สิจ่มให้ตี๋มายแล้วตี๋มายบ่สำบายเนาะค่ะ นะคะ เอฟซีนะคะ ก็รู้ๆ กันอยู่เนาะ บางคนที่เข้ามาเบิ่งนะคะ เพิ่นก็ฮู้นะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี่เป็นอีกแล้วนะคะ นี่เห็นบ่ กลางวันนี่ขี้มูกเต็มเลยนี่ ขี้มูกเต็มเอื้อเลือดอยู่พี่น้อง บุสนะคะ อันนี้มันจะโมงแล้วบุสขึ้นมา บ่าย 2 กว่านะคะ บุสสิมานะคะ พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศก็บ่ดี ดอกไม้งามงามค่ะ ดอกไม้ริมถนนพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย งามดีแท้ล่ะพี่น้องจ๋า ลมพัดวีวีค่ะพี่น้อง อากาศเย็น ตี๋มายก็อุดอู้แต่อยู่ในห้องก็เลยออกมาถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งสักคลิปก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ บ่ได้ไปไสเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้ามื้ออื่นน่ะ ถ้ามันแดดดีนะ ถ้าตี๋มายบ่เป็นไข้เป็นหวัดนี่ลงไป เดี๋ยวสิลงพาไปเก็บเชอร์รี่นะคะ ปีที่แล้วเก็บได้สองตะกร้าพุ้น โอ้ แซ่บหลายนะคะ มันสิออกส้มๆ หวานๆ นะคะทุกคน เอามาใส่น้ำจิ้ม โอ้ แซ่บหลาย แต่ว่ามื้ออื่นสิเอาน้ำจิ้มลงไปนำ สิเอาน้ำจิ้มลงไปกินนำนะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเจ้าของมันมีเจ้าของแล้วเด้ค่ะ เจ้าของอันบ้าน เขาเจ้าซื้อบ้านเนาะ เขาเจ้าก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว คุณยาย คุณตา ไฮ ไฮ คุณตาอยู่บ้านคนเดียวนะคะ เห็นปะ อยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครดูแล คุณอาปาด บ่รู้ว่าอันแอปเปิลต้นนี้สิแซ่บบ่ บ่เคยกินของเขาเจ้าดอกค่ะ กินบ่ได้เด้ ต้องขอเพิ่นก่อนนะคะ แต่อยู่นี่น่ะ อันเพิ่นก็ให้กันง่ายเด้ค่ะ บ่ต้องซื้อค่ะ ผลไม้ป่า แอปเปิลป่าจั่งซี้ เชอร์หลอกเชอร์รี่ บลูเบอร์รี่ อิหยัง โอ้ มีเบิดพี่น้อง ปื๊ด แต่ผลไม้กิน หมู่เจ้าสิขี้คร้านเก็บบ่เท่านั้นล่ะค่ะ พุ้นน่ะ ลมมาแฮงๆ ตี๋มายก็สิได้ไปเก็บผ้าแล้วล่ะค่ะ เอ้า <laughs> นี่ล่ะ ตี๋มายสิซื้อรถน้อยๆ แบบนี้ล่ะ พอขี่กับลูกชายเนาะเนาะ ไปไสมาไสกับลูกชายนะคะ มื้อนี้ก็รัฐบาลที่ผู้หญิงที่เพิ่นซอยตี๋มายนะ เพิ่นมามื้อนี้เนาะ ตี๋มายก็คุยหลายอย่างเรื่องลูกนี่แหละ เรื่องอื่นก็บ่ได้อิหยังดอก เขาก็ถามเรื่องว่าตี๋มายเป็นจั่งใดก็โอเคนะคะ แต่สำคัญคือเรื่องลูก เพราะว่าตี๋มายเลยบอกว่า ตี๋มายน่ะย้ายที่อยู่ เหมือนย้ายทะเบียนบ้านน่ะ ออกมาบ่ได้เด้ค่ะ แล้วแต่ก่อนเนาะ ตอนยังบ่ทันได้เลิกกับสามีอะ ตี๋มายสิมีครอบครัวเนาะ มันจะมีชื่อลูก ชื่อสามี แล้วก็ตี๋มาย บัดทีนี้พอตี๋มายออกมานะ ตี๋มายยังบ่ทันได้ย้ายลูกออกมา เพราะว่าพ่อเขาสิยอม ถ้ารู้จั่งซี้ ตี๋มายย้ายออกมาตั้งแต่พร้อมกันแล้วค่ะ บัดนี้เข้าไปเบิ่งนะคะ ในทะเบียนบ้าน มีแต่เจ้าของผู้เดียวโตดโหมดนะคะ พี่น้องเอ๋ย บ่มีครอบครัวเด้ ข้อยก็งง ลาวก็เลยว่า เออ คือเป็นแบบนี้นะ บัดทีนี้ก็บ่รู้เด้อ ถ้าเบิ่งนะคะ ว่ามันสิจั่งใด เพราะว่าตี๋มายคิดว่ามันน่าจะย้ายออกมาได้ เพราะว่าลูกชายบ่ได้ไปอยู่กับพ่อเด้ค่ะ ลูกชายอยู่กับตี๋มาย ทีนี้มันก็หลายอย่างเนาะ แล้วก็เรื่องเงินบ้านน้าทิกนำนะคะ เพราะว่ามันจะได้ เขาเรียกหยังไง เอ็กซ์ตร้านะคะ ก็เลยได้เพิ่มเป็นสองเท่าอะนะ ตรงนี้นะเขาบอกว่าตี๋มายได้ เพราะว่าเอกสารอิหยังเขาบ่ยอมเซ็นเนาะ ตี๋มายก็เว้าสู่เขาฟังเบิด ตี๋มายก็เลยบอกว่า สิ่งที่ฉันเว้ามานี่ เธอบ่ต้องเป็นต้องเชื่อฉันทุกอย่าง แต่ว่าขอให้เธอรอเบิ่งว่าสิ่งที่ฉันพูดมันคือความจริงบ่นะคะ ตี๋มายก็เว้าจั่งซี้อีกรอบหนึ่งเด้ ให้เขาฟัง บ่มีล่ามนะ บ่มีล่าม เขาก็บอกว่า เขาก็ฟังเขา ตี๋มายเข้าใจอยู่เนาะ แต่ก่อนนี่เขาจะฟังบ่รู้เรื่องเด้พี่น้อง เพราะว่าภาษามันหยังบ่ได้ ก็ตี๋มายก็ไปโรงเรียนเนาะ ก็เข้าใจอยู่ค่ะ วันนี้เขาก็เลยบอกว่าวันศุกร์นี่เขาสิมาใหม่นะคะ เขาสิมาใหม่ เขาสิโทรมา แล้วเขาสิมาเฮ็ดให้นะคะ แต่มื้อนี้เขาขอไปอันนั้นก่อนนะคะ เพราะว่าผู้หญิงคนเนี่ย เขาบ่ได้ว่ามีแต่เคสตี๋มายผู้เดียวเด้อค่ะ มันมีหลายเคส มันมีหลายคนที่เขาต้องดูแลเนาะค่ะเนาะ เขาก็ มื้อใดเขาว่างเขาก็สิแวะมา ปกตินี่เขาสิมาอาทิตย์ละครั้งละครั้งนะคะ อาทิตย์ละ ทุก แรกๆ อาทิตย์ละครั้งละครั้งละครั้งนะคะ ตอนนี้เขาก็สิมาเดือนละสองครั้งหรือสามครั้งนะคะ ประมาณนั้นนะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย แต่ตี๋มายก็สิขอลงคลิปก่อนเด้อค่ะพี่น้องนะ เป็นหวัดอีกแล้วสิฟ้าวนะคะ เดี๋ยวตี๋น้อยมาสิบ่เห็นนะคะ สิบ่าย 3 แล้วเนาะ จั่งใดก็ ค่ะ บ่อิหยังมื้ออื่นเฮาก็เจอกันค่ะ แต่เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิพาไปเก็บผลไม้นำเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ตี๋มายก็ขอลากันไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ